ถือว่ามีการประชุมครั้งสำคัญของจีนก็คือการประชุมสองสภาค่ะที่วันนี้นั้นรายการของเราก็จะสรุปไฮไลท์การประชุมในครั้งนี้ให้ติดตามกันด้วยนะคะรวมไปถึงมีการประกาศเตือนจากทางองค์การอนามัยโลกหรือว่า ดับเบิลยู เอช โอ ค่ะถึงการเฝ้าระวังป้องกันการแพร่ระบาดของโรคไข้หวัดนกหรือว่า เอช ไฟว์ เอ็น วัน นะคะที่ล่าสุดนั้นพบปัญหาการแพร่ระบาดสู่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมแล้วที่ตอนนี้นั้นก็พบว่ามีสัตว์ที่ตายเกยตื้นในชายหาดของเปรูด้วยค่ะติดตามเรื่องราวทั้งหมดนี้ได้นะคะกับ CMG Thai Weekly ข่าวสารส่งตรงจากจีนและดิฉันหญิงมณีนาถอ่อนพนาค่ะ สรุปไฮไลท์ประเด็นสำคัญรายงานการทำงานของรัฐบาลจีนในการประชุมสองสภาตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา สัมภาษณ์พิเศษผู้สื่อข่าวไทยและจีนเกาะติดบรรยากาศการประชุมสองสภา ผู้หญิงจากทุกสาขาอาชีพกับบทบาทใหม่ในการส่งเสริมการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของจีน องค์การอนามัยโลกเตือนต้องเตรียมพร้อมสำหรับการแพร่ระบาดของโรคไข้หวัดนก เอช ไฟว์ เอ็น วัน ที่อาจเกิดขึ้นในมนุษย์และสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่ล่าสุดนั้นพบสัตว์ทะเลตายเกยตื้นที่ชายหาดเปรูแล้ว คุณผู้ชมคะตลอดช่วงสัปดาห์นี้นะคะถือว่าเป็นช่วงเวลาสำคัญของการประชุมทางการเมืองของจีนคือการประชุมสองสภาตามระบอบการปกครองของจีนด้วยนะคะทั้งการประชุมสภาปรึกษาทางการเมืองแห่งประชาชนจีนหรือ ซี พี พี ซี ซี และการประชุมของสภาผู้แทนประชาชนจีนชุดที่ สิบสี่ หรือว่า เอ็น พี ซี ค่ะที่จัดขึ้นที่มหาศาลาประชาชนในกรุงปักกิ่งนะคะโดยนายหลี่เค่อเฉียงนายกรัฐมนตรีของจีนในนามของคณะรัฐมนตรีจีนได้ส่งรายงานการทำงานของรัฐบาลไปสภาประชาชนแห่งชาติจีนเพื่อพิจารณานะคะซึ่งไฮไลท์ประเด็นสำคัญก็คือการรายงานการทำงานของรัฐบาลจีนณที่ประชุมสภาประชาชนแห่งชาติจีนชุดที่ สิบสี่ สมัยแรกค่ะ โดยประเด็นสำคัญจากการรายงานของการทำงานของรัฐบาลในช่วงปีที่ผ่านมานั้นมีดังต่อไปนี้นะคะก็คือการตั้งเป้าเติบโตประมาณร้อยละห้า โดยจีนนั้นมีเป้าหมายที่จะขยายเศรษฐกิจประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ภายในปีนี้และกำหนดเป้าหมายดัชนีราคาผู้บริโภคหรือว่า ซี พี ไอ โดยมีการตั้งเป้านะคะว่าให้มีการสร้างงานในเมืองราว สิบสอง ล้านตำแหน่งภายในปีนี้ด้วย การปรับปรุงยกระดับโครงสร้างอุตสาหกรรมใช้นวัตกรรมส่งเสริมภาคการผลิต รักษาเสถียรภาพของผลผลิตธัญพืชส่งเสริมการฟื้นฟูชนบท ติดตามการพัฒนาที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและคาร์บอนต่ำ การส่งเสริมการใช้พลังงานใหม่ เพิ่มความก้าวหน้าในการดำเนินงานประเด็นสำคัญค่ะไม่ว่าจะเป็นประเด็นของฮ่องกงมาเก๊าไต้หวันนะคะโดยจีนรายงานว่าผลการดำเนินงานนั้นมีความคืบหน้าในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมาด้วยค่ะ ซึ่งการประชุมสองสภาของจีนนะคะก็มีความสำคัญค่ะที่ต่างชาตินั้นก็ให้ความสนใจนะคะเนื่องจากจะมีโอกาสสูงนะคะที่จะได้เห็นแนวทางยุทธศาสตร์ของจีนรวมไปถึงนโยบายของจีนในอนาคตด้วยค่ะ ถามว่าเกี่ยวข้องกับไทยขนาดไหนนะคะต้องไปติดตามด้านนโยบายของเศรษฐกิจของจีนค่ะที่ปีนี้นั้นก็อาจจะมีผลต่อไทยด้วยนะคะซึ่งในช่วงตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะดิฉันก็มีโอกาสคุยกับผู้สื่อข่าวสองท่านนะคะก็คือคุณท็อปจากเมเนเจอร์และคุณชุยอี้เหมิงจาก ซี เอ็ม จี ที่ไปเกาะติดการประชุมตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาด้วยค่ะ
การประชุมครั้งนี้เป็นการประชุมครั้งแรกหลังจากการประชุมสมัชชาพรรคคอมมิวนิสต์จีนครั้งที่ ยี่สิบ นะครับ แล้วก็ จะมีคณะรัฐมนตรีชุดใหม่มีคณะผู้นำใหม่ ดังนั้นผู้สื่อข่าวต่างชาติจึงให้ความสำคัญเป็นพิเศษนะครับ นอกจากนี้ก็เป็นการ ประชุมที่ครั้งแรกหลังจากรัฐบาลจีนผ่อนปรนมาตรการควบคุมโรคโควิด สิบเก้า นะครับ พวกผู้สื่อข่าวต่างชาติก็อยากจะมาดูนะครับว่าประเทศจีนที่เป็นการเปิดประเทศอีกครั้งหนึ่งนั้นเป็นอย่างไรครับ
ค่ะ ค่ะก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ทางผู้สื่อข่าวต่างชาติเองเนี่ยเน้นประเด็นนี้แล้วก็ให้ความสนใจเป็นพิเศษด้วยนะคะต้องถามคุณชุยนิดนึงค่ะสำหรับคนที่เพิ่งจะมาติดตามข่าวการประชุมสองสภานะคะอยากจะให้คุณชุยอธิบายสั้นๆหน่อยค่ะว่าสองสภาเนี่ยมีบทบาทหน้าที่ยังไงบ้างคะ
คือการประชุมสองสภาเนี่ยเป็นการประชุมที่เรียกรวมๆนะครับคือ ถ้าแบ่งไปถ้าแบ่งนะก็คือการประชุมสภาผู้แทนประชาชนแห่งชาติจีนกับ
ครับ
สภาปรึกษาการเมืองแห่งชาติจีนนะครับส่วนเรื่องรายละเอียดนะครับคุณชุยก็จะอธิบายอย่างชัดเจนในรายการ China Talk ขอเชิญผู้ชมก็ติดตามรายการนี้ด้วยนะ
ค่ะ
ติดตามชมครับ
ซึ่งสามารถติดตามเกาะติดบรรยากาศการประชุมได้นะคะในรายการจับจ้องมองจีนที่ทาง ซี เอ็ม จี ร่วมกับ Nation ออกอากาศในวันเสาร์นี้เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาในไทยด้วยนะคะ พาไปดูบทบาทของผู้หญิงเนื่องในวันสตรีสากลกันหน่อยนะคะสำหรับบทบาทผู้หญิงทุกสาขาอาชีพนั้นก็มีบทบาทอย่างมากในการสร้างเสริมการพัฒนาทางเศรษฐกิจและสังคมของจีนค่ะแล้วก็มีส่วนร่วมอย่างโดดเด่นในด้านต่างๆนะคะในวันสตรีสากลที่ตรงกับวันที่ แปด มีนาคมที่ผ่านมานะคะทางจีนนั้นก็ได้มีการส่งเสริมและก็เน้นบทบาทถึงพลังของผู้หญิงในการสร้างประเทศด้วยค่ะ
物质文明和精神文明的创造者，
ถ้าพูดถึงผู้หญิงหรือว่าสตรีนะคะถือว่าเป็นผู้สร้างความมั่งคั่งทางวัตถุดิบและจิตวิญญาณค่ะและเป็นตัวแทนของพลังสำคัญที่ขับเคลื่อนการพัฒนาสังคมและความก้าวหน้า
是推动社会发展和进步的重要力量。
นี่เป็นคำกล่าวของทางประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนนะคะที่กล่าวในการประชุมระดับสูงในวันครบรอบ ยี่สิบห้า ปีของการประชุมสตรีโลกครั้งที่ สี่ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมาด้วยค่ะ ซึ่งในประเทศจีนนะคะถือว่าผู้หญิงนั้นมีสัดส่วนมากกว่าร้อยละสี่สิบของแรงงานในประเทศค่ะ ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาประเทศด้วย อย่างเช่นคุณหลิวหยางเป็นนักบินอวกาศหญิงคนแรกของจีนนะคะที่ได้เสร็จสิ้นภารกิจในอวกาศสองครั้งในช่วงปี สองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบห้า และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งในภารกิจครั้งที่สองนะคะ เธออยู่ในอวกาศเป็นเวลา หก เดือน โดยทำงานร่วมกับเพื่อนร่วมงานชายสองคนค่ะ เพื่อช่วยกันสร้างสถานีอวกาศของจีนให้สมบูรณ์แบบที่สุดนะคะ ขณะที่คุณเกาเฉาลี่ ผู้พิพากษาจากศาลประชาชนสูงสุดของจีนนะคะ ก็ได้รับเลือกให้เป็นผู้พิพากษาศาลอุทธรณ์แห่งสหประชาชาติหรือว่า ยู เอ็น เอ ที เมื่อปีที่แล้วค่ะ ขณะที่ซ่งหยิน สมาชิกของนักบินเฮลิคอปเตอร์กู้ภัยหญิงชุดแรกในจีนนะคะ ก็ได้ปฏิบัติงานประมาณ สามร้อย งานค่ะ และก็ได้ทำการช่วยเหลือผู้คนมากกว่า สองร้อย คนที่กำลังตกทุกข์ได้ยาก ในช่วงทศวรรษที่ผ่านมานะคะ โดยแนวคิดของเธอเนี่ยก็ระบุว่าเก็บความเสี่ยงต่อความตายเอาไว้คนเดียว นี่คือสิ่งที่ผู้ช่วยชีวิตควรทำค่ะ ขณะที่คุณหลู่เซิ่งเหมย อดีตรองประธานโรงพยาบาลระดับเขตในเขตเซียเจี้ยน เมืองยู่หลิน มณฑลซานซี และก็ยังคงรักษาพยาบาลฟรีให้กับประชาชนในพื้นที่ค่ะ โดยเธอกล่าวว่าคนที่นี่นั้นต้องการฉันมากที่สุด ดังนั้นฉันจึงไม่มีเหตุผลที่จะต้องจากไปค่ะ ขณะที่นักโบราณคดีนะคะ คุณฟานจินชีนะคะ ที่เป็นผู้อุทิศให้กับการศึกษาและการอนุรักษ์ถ้ำเม่าเกา ที่เป็นมรดกโลกที่มีชื่อเสียงของยูเนสโกค่ะ ขณะที่คุณหลิวซีตง ผู้สูญเสียขาขวาจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ค่ะ เธอก็ไปคว้าเหรียญทองแดงที่สองนะคะ จากสกีอัลไพน์ประเภทนั่งรวมหญิงในกีฬาพาราลิมปิกฤดูหนาวที่กรุงปักกิ่งเป็นเจ้าภาพด้วยค่ะ มีคำเตือนจากนักวิทยาศาสตร์และก็องค์การอนามัยโลกนะคะ ที่เตือนว่าอาจจะมีการแพร่ระบาดของไข้หวัดนกเชื้อไวรัส เอช ไฟว์ เอ็น วัน ค่ะ ที่ตอนนี้อาจจะพบแนวโน้มการแพร่ระบาดจากนกไปสู่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะ ที่ล่าสุดนั้นชายฝั่งเปรูค่ะ ก็พบว่ามีสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนั้นตายเกยตื้นจำนวนมากอีกด้วยค่ะชายฝั่งเปรูทอดยาวกว่า สามพัน กิโลเมตรนะคะ เป็นที่ตั้งของระบบนิเวศทางทะเลที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกค่ะ แต่ว่าการระบาดของไวรัสไข้หวัดนก เอช ไฟว์ เอ็น วัน นั้นกำลังทำลายที่อยู่อาศัยที่เปราะบางแห่งนี้นะคะ โดยพบว่ามีนกทะเลตายเกยตื้นตามแนวชายฝั่งแปซิฟิกของเปรูด้วย ทางเจ้าหน้าที่ประเมินค่ะว่าน่าจะมีนกมากกว่า หกหมื่นสามพัน ตัวนะคะ ตายตั้งแต่พบกรณีแรกในเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วค่ะ โดยพวกเขาเตือนผู้ที่มาชายหาดนะคะ ขอให้หลีกเลี่ยงการสัมผัสกับสัตว์ป่าโดยตรงค่ะ
We recommend to members of the public that if they see wildlife, a bird or a mammal,
ขณะที่ ปีลาอายาลา นักวิทยาศาสตร์จาก
they should
Peruvian Wildlife Service นะคะ ก็ได้กล่าวแนะนำว่า ขอให้ประชาชนค่ะ ถ้าหากว่าพบเห็นสัตว์ป่า นก หรือว่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะ ขอให้อย่าเข้าใกล้โดยตรงค่ะ เพราะว่าอาจจะมีการเสี่ยงต่อการติดเชื้อบางชนิดด้วย ขณะที่เมื่อเร็วๆนี้ค่ะมีรายงานว่าสิงโตทะเลตัวผู้ตัวหนึ่งนะคะถูกพบเห็นโดยหน่วยบริการสัตว์ป่าที่รีสอร์ทริมชายหาดทางตอนใต้ของกรุงลิมาด้วยค่ะ โดยลักษณะก็คือมันมีอาการผอมแห้งแล้วก็อ่อนแอเกินกว่าที่จะเคลื่อนไหวได้นะคะ อาการทั้งหมดนั้นบ่งชี้ได้ว่ามันกำลังจะตายจากไข้หวัดนกตามที่นักวิทยาศาสตร์ระบุ แต่ว่าน่าเสียดายค่ะที่ไม่สามารถที่จะช่วยชีวิตมันได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้มันก็ได้ตายไปแล้ว โดยสิงโตทะเลตัวนี้นะคะก็อาจจะมีอาการมาสิบวันแล้วค่ะ บางทีนั้นอาจจะถึงครึ่งเดือนแล้วก็หาอาหารไม่ได้เลย ขณะที่ในบริเวณใกล้เคียงนะคะ ทางนักวิทยาศาสตร์ค่ะ ก็ได้ค้นพบร่างของนากทะเลที่ใกล้สูญพันธุ์ โดยพวกเขานั้นก็นำไปทดสอบการติดเชื้อไข้หวัดนกด้วยนะคะ ก็พบว่ามีผลเป็นบวกที่ติดเชื้อ เอช ไฟว์ เอ็น วัน นะคะ ในขณะเดียวกันนะคะ ก็พบว่าโลมาตายนั้นก็มีผลเป็นบวกเช่นกันค่ะ สิงโตที่เลี้ยงไว้เพิ่งตายจากไวรัส โดยเฉพาะที่ในสวนสัตว์ที่เมืองแอนเดียนค่ะ โดยนักวิทยาศาสตร์นั้นเชื่อว่าสิงโตทะเลนั้นอาจจะป่วยจากนกที่ติดเชื้อ แต่ว่าพวกเขาไม่สามารถที่จะแยกแยะความเป็นไปได้ ในการแพร่ระบาดของโรคจากสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมไปสู่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะ นั่นก็หมายความว่าไวรัสนั้นอาจจะมีความเสี่ยงต่อสาธารณชน เนื่องจากปัจจุบันค่ะ พบว่าในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมหลายสายพันธุ์มีโอกาสที่จะติดเชื้อนะคะ ดังนั้นเราจึงต้องระมัดระวังเพื่อหลีกเลี่ยงการแพร่ระบาดอีกครั้ง โดยเฉพาะมนุษย์ด้วยค่ะ สำหรับการระบาดของโรคไข้หวัดนกที่ใหญ่ที่สุดในโลกนั้นนะคะ ก็ได้ทำลายประชากรนกในประเทศและก็นกป่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งทางองค์การอนามัยโลกก็เตือนเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมานะคะว่าโลกนั้นต้องเตรียมพร้อมสำหรับการแพร่ระบาดของโรคไข้หวัดนกในมนุษย์ที่อาจจะเกิดขึ้นอีกด้วยค่ะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการเตือนครั้งสำคัญจากทางองค์การอนามัยโลกถึงการเฝ้าระวังโรคไข้หวัดนกหรือว่า เอช ไฟว์ เอ็น วัน ด้วยนะคะ ทั้งหมดนี้คือ ซี เอ็ม จี